เซอร์จิมกุมขมับ เผยค่ายกเลิกสัญญาแมนยู หากปลดอโมริม เห็นทีงานนี้มีแต่ขาดทุนยับเยินรูเบน อโมริม เพิ่งย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาเป็นกุนซือแมนยูต่อจากเอริกเทนฮากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน แต่ผลงานยังไม่กระเตื้อง คุมทีมในทุกรายการไปแล้ว ยี่สิบสอง นัด ชนะแค่ เก้า เกม เสมอ สี่ แพ้ เก้า ล่าสุดร่วงมาอยู่อันดับ สิบห้า พรีเมียร์ลีก มีแค่ สามสิบ คะแนนทำให้รูเบน อโมริม เริ่มถูกจับตาว่ามีโอกาสถูกแมนยูสั่งเด้งพ้นจากตำแหน่งหลังจบฤดูกาลนี้ หากผลงานไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับบอร์ดบริหาร แต่ล่าสุดเดอะซันเปิดเผยว่าปีศาจแดง ภายใต้การบริหารของเซอร์จิมแรดคลิฟอาจต้องคิดหนัก แหล่งข่าวเปิดเผยว่าแมนยูต้องจ่ายค่าชดเชยให้รูเบน อโมริม ถึง สิบสอง ล้านปอนด์ ห้าร้อยสิบหก ล้านบาท มากกว่าที่เคยฉีกสัญญามาจากสปอร์ติ้งลิสบอน ซึ่งจ่ายรวม สิบจุดหก ล้านปอนด์ สี่ร้อยห้าสิบห้าจุดแปด ล้านบาท เนื่องจากยังเหลือสัญญาจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด